โอ้
Oh my god.
My God อมไปแล้ว โอ้โดนแล้วนะฮะ ไม่รู้อยู่หรือเปล่า สวย สุดยอด <laughs> ล่าวัดคาน ทุกคนตอนเช้างานชะโดนะครับ อันยังไงขึ้นมาอยู่ ทันมา โอ้
ยอด
แข็งห้าวตอนนี้ช่วงบ่ายผมก็มาลองงานปลาช่อนนะครับผม ด้วยคำชักชวนของ นุเพเอดีนะครับผมตอนเช้าผมไปกับ FC ผมนะ น้องแม็กซ์นะครับผม เอาเป็นน้ำ โอ้อย่างเยอะ โอเคเรามาดูกันเลยไม้สวยครับผมเป็นจอกแหน่นะ งานนี้ก็คงต้องใช้เป็นของค่ายพี่ออสบางกอกฮุกเกอร์นะครับผม ใช้เป็นซีซ่าป๊อปนะ เตรียมมาตัวเดียวด้วยเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า ไป โอ้โดนเลยครับผม ตกไปกัดเลยโหตกใจนะครับตีเข้ากอไม้นะซีซ่าป๊อป โอ้โหครับผม นี่ฮะหนึ่งตัวแล้วนะครับผม ว้าว ตกไปกัดเลยครับ โอ้โหไม่ได้ส่งอะไรเลยนะตกใจมาก ปั๊บเดียวเลยครับผม ผลงานซีซ่าป๊อปนะ ตีไปตกโดนเลยโอเคลุยต่อครับ
พร้อมแล้ว
โดนแล้วครับผม ไปไหนดีวะ โอ้โห อมแบบไม่ลงเลยครับ
ไม่อยากให้
งัดเลยครับ โอ้
Oh my god.
My God อมไปแล้วเมื่อกี้ก็ได้ตัวขนาดนี้แหละ อมไปเลยอ่ะ
ขโมยซีน
หนูยังไม่ตอกนะครับ เราออกไงครับโอ้ วิธีออกง่ายนะฮะบีบอย่างนี้ เหมือนพี่ออสสอนเลยบีบตรงนี้นะฮะปั๊บ ให้มันตรงกับตรงที่มันโค้งออกเลย นี่กัดเยอะสิ ปล่อยนะ นุ ลากเข้าไปข้างในแล้วฮะเดี๋ยวรอสายตึง
ติดแล้วกันเนี่ย
ถ่ายนะ ไปแล้วถ่ายนะ ดูดอีกแล้ว ปลาคอกหรือเปล่าท้องขาวไหม ปลาคอกหรือเปล่าวะ ทำไมตัวเล็กจังเลย
ไม่น่าจะใช่คอกนะ
ลายพลอยเหมือนกันนะ โห ทะลุเลย ไม่รอดอีกแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราปลดเลย โอ้โหสวยงาม ตาลอยฟ้า โหกัดข้างหน้าเลยนะฮะ ยังอยู่ในกอครับผมยังอยู่ในกอ โอ้โดนแล้วนะฮะ ไม่รู้อยู่หรือเปล่า โอ้โห ขึ้นมาอีกแล้วครับผมพวกเรา ตัวที่ใหญ่เลย แต่อีกตัวแล้ว ใช้ได้เลย นี่ฮะ ฟีฟ่าป๊อปอีกแล้ว นี่หมานจริงๆเลย หมดแล้วนะฮะ วัดครับ ลอย ลอยอีกแล้วครับผม ไซส์ประมาณนี้นะ พร้อมยังเลย โอ้โหเป็นแผลเต็มตัวเลยฮะ โอ้ my god โดนอีกแล้ว 1 5ครับวันนี้ นะฮะไปเลย ว้าวท่านผู้ชมวันนี้ก็ไปนะหลายตัวเลยสำหรับทริป ตกปลาช่อนนะตอนเช้าได้ปลาชะโดนะตอนช่วงเย็นผมก็มา กับนูอีกทีนะมาตามหาปลาช่อน
คลิปนี้ทริปนี้อ่อนไปหน่อยครับ
ขอตัวกลับบ้านก่อน
เดี๋ยวทริปหน้าผมจะมาท้าแข่งกับพี่ชัดครับ คลิปนี้ผมอ่อยให้ คลิปหน้าตามดูด้วยว่าพวกเราจะไปแข่งอะไรกันนะครับผมอย่าลืมกดติดตามข้างล่างนี่เลยนะทุกคนอย่าลืมกดเรื่อง อ่ะโอเค
ติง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 
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear.